ต้องบอกว่าเรามีรถครับสายครอบครัวครับสายลุยมาด้วยคันนี้นะเป็นเจ้า Toyota fortuner ครับปี สองพันเจ็ด ครับราคาต้องบอกว่าขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมสกายโอเคคาร์เซ็นเตอร์ต้องบอกว่าเรามีรถครับสายครอบครัวครับสายลุยมาด้วยคันนี้นะเป็นเจ้า Toyota fortuner ครับปี สองพันเจ็ด ครับราคาต้องบอกว่าขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับต้องบอกว่ามือหนึ่งล้านกว่าบาทเจอคันนี้เข้าไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับต้องบอกเป็นหน้ายักษ์รุ่นยอดฮิตล้อเป็นล้อ ที อาร์ ดี คันนี้ถือว่าสวยครับไปดูรอบคันดีกว่าครับไปดูกัน นี่ครับมาดูด้านข้างดีกว่าต้องบอกว่าคันนี้ครับด้านข้างให้ดูล้อนะล้อเป็นล้อ ที อาร์ ดี แท้ๆเลยลูกค้าต้องบอกว่าเหมาะกับรถมากแล้วก็สวยลงตัวเลยไม่ดูเป็นซิ่งเกินไปแต่ว่าเหมาะหรูดูดีเลยคันนี้แล้วก็ภายในต้องกว้างมากนี่ครับให้ดูจากด้านหลังนะลูกค้านะต้องบอกว่าคันนี้คือภายในสวยมาก เป็นเบาะหนังสีเบจแล้วก็มีพรมให้รอบคันหน้าเป็นพรมแต่งพรมซิ่งพรมแต่งเลยสวยมาก เป็นรอยสานกันแล้วก็เห็นไหมด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะพับได้คือพับแล้วก็เราใช้งานได้เต็มที่เลย แล้วก็ภายในถือว่าสวยหรูดูดีแล้วมีหน้าจอมาให้หน้าจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วมีตัววัด boost แรงดันเทอร์โบด้วยคันนี้ถือว่าสวยหรูดูดีเลยครับเดี๋ยวปิดให้ดูนะ เนี่ยรถอเนกประสงค์โฟร์วิน มีสเกิร์ตรอบคัน คันนี้ถือว่าสวยมากครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Toyota fortuner คันนี้ครับราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับเป็นรถปี สองพันเจ็ด หน้ายักษ์แล้วรุ่นยอดฮิตสวยมากคันนี้นะต้องบอกว่าออกรถวันนี้นะไม่ต้องใช้เงินสักบาทและต้องบอกว่าขับฟรีตลอดทั้งปีถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและลูกค้าได้ดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นต้องบอกว่าคุ้มค่าสวยมากๆและต้องบอกว่าราคาถูกแต่คุณภาพเรายังเหมือนเดิมนะเพราะว่าในหัวเราคัดรถเองครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับลูกค้านะสนใจครับติดต่อเข้าได้เลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า Facebook YouTube TikTok นะเรามีครบทุกช่องทางครับอยู่ด้านล่างนะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย